โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เกม Dead by Daylight มือถือเหมือนเดิมแล้วก็อยู่กับผม สองเก้าเก้า เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ผมมี perk มาให้สำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่เลยแบบว่าที่ยังจุกไม่ค่อยเป็นนะครับก็คือ perk ด้านบนสุดนะเป็น perk ของเคสเดนสันนะครับ อ่าเอาไว้มองพวกแผ่นไม้พวกหน้าต่างกระโดด นะเห็นปะพวกแผ่นไม้จะเรืองจะเรืองแสงเป็นสีเหลืองนะครับ โอเค เฮ้ยเหมือน เออมาปะเนี่ย เอ้ย เอ้ยเชี่ยเกือบเอ้ยดูว่าไม่เห็นเออดูว่าไม่เห็นเลยเมื่อกี้ อ่าเห็นไหมครับพอเวลาเราใช้ไม้หรือว่า อ่ากระโดดข้ามหน้าต่างนะครับมันจะมีเวลารีนะครับยี่สิบวินาทีนะในขั้นสามนะครับ เฮ้ยแต่โอ้โหผมกระตุกมากว่ะ เจออ้วกนี่โคตรกระตุกเลยครับทุกคน ดูดิ คือแบบ เอฟ พี เอส หล่นไปเหลือสามสิบแล้วมั้งเนี่ย อุ้ยไม่โดนเพื่อน โอ้โหไม่ไล่แล้ววะ โอเคครับเนี่ยเห็นปะพอเวลารีเสร็จนะครับมันก็จะมีหน้าต่างที่เป็นออร่าแบบนี้ขึ้นมาให้ดูนะครับ เราก็จะดัก สะตันโอ้ยเยี่ยม โอ้มันไหวพริบดีจังวะ โอ้ต้องขออภัยนะครับคำหยาบโอ้โหมันหลุดปากทำไงได้ โอ้ไม่ได้วะโอ้เสียไม้บ้านฟ้าไปด้วย โอเคเหมือนจะไล่ผมแหละ เฮ้ยเฮ้ยเอาวะเอาวะ อ้วกเลือดด้วยนะ ไม่ใช่อ้วกเขียวนะครับอ้วกเลือดด้วย ไปแผ่นอื่นละ ดักตันหน้าไปดี เออบอด เดี๋ยวลากไปบ้านเล็กครับ เฮ้ยเดี๋ยวบ้านเล็กเราใช้ไม้ไปแล้วนี่หว่า มาปะเพื่อน โอเคไม่ไล่ครับ อุ้ยนี่โอ้โหรู้หนาตั้งนานว่าเพราะว่ารูนอยู่ไหนวิ่งอ้อมแมปเลยนะเว้ย โอเคปั่นไฟต่อครับ สวยเพื่อนโอ้โหเพื่อนล้มมาดี ผมมีบอลโล่นะบอลโล่เวลสามนะครับ ไปเพื่อน ติดบอลโล่อยู่นะ อุ้ยอุ้ยเสียงเก็บโอ้ยโอ้ชิบหายนะครับถึง พวกเลือด อุ้ยเหี้ยตายักษ์ลั่นเขินเลยสัตว์ เออตายักษ์โอ้ยเกือบตายักษ์ลั่นเขินเลยวะ โอเค เฮ้ย เฮ้ยไม่โดนเว้ย ไปครับทิ้งไปละ เหมือนจะเจอเพื่อนเปล่าใช่ เพื่อน เพื่อนระวังนะ โดนไปแล้วครับ นาธาน นาธาน วาย ที เป็นชื่อ YouTube เขาหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับ น่า <laughs> จะยูทูบเบอร์เหมือนกันหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวผมรอช่วยเขาแล้วกันเผื่อเขาล้มนะ ยังไงพับไม้ไปทีนึงครับ โอ้ฆาตกรไม่เอาเลยฆาตกรบอกว่ายากเกินคนนี้ ไปดู YouTube แล้วบอกยากเกิน โอ้ไม่ทัน ไม่ทันว่ะนาธานเพื่อน คนไทยหรือว่า คนประเทศไหน โอเคเดี๋ยวผมรอช่วยนะ ติดบอลโล่วะติดดิ โอเคเหมือนจะวิ่งไปหาเลยนะ อ่าโดน ล้มไม่ได้นะเพื่อน อย่าล้มนะโอเคอยู่ข้างบนนะครับ เหมือนจะมาเล่นไม้ตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมฉีกให้ โอเค โอ้เสร็จพอดีครับ เหมือนจะวิ่งไปหลังบ้าน เดี๋ยวผมไปดูหน่อยแล้วกัน โอ้ชิบหายแล้วเพื่อนอย่าเพิ่งอุ้มนะอุ้ยโอ้สวยแล้วแล้วหันมาดูผมมาดี ไม่ไปอุ้มวะ โอ้ทันมะเนี่ย ตายยากก่อนแล้วกันเออ ดียังทัน เอออยู่ไหนวะอ๋อ โอ้โอ้ติดต้นไม้ เออติดต้นไม้ไปก่อน โอเค <laughs> อยากได้อยากได้ สวยเข้าแมสได้ครับถือว่าปลอดภัยขึ้นมาหน่อย โอเค อุ้ย โอ้โหมันดักนี่ว่ะ โอ้โดนดักหน้าครับเมื่อกี้ ดักอีกเปล่าเพื่อน โอเคมันจะดักดักวะอยู่ไหนวะ โอเคข้ามหน้าต่างครับ ข้ามหน้าต่างแล้วเพื่อนเลยสวย thank you my friend โอ้วิ่งมาบล็อกหลังเยี่ยมยอด ขอบใจมากเพื่อนแต่มันไม่ไล่เราอะ โอเคเกมนี้ก็น่าจะรอดหมดนะครับออกได้หมดนะ ลุงบิน พี่มาช่วยแล้วลุงบิน หิวเลยเหรอเฮ้ยหิวช่วยช่วยช่วยกันหิว อุ้ยเหมือนจะมาวะ โอ้ยลุงบินรีบกระโดดลงไปทำไมอะ มันยังไม่ขึ้นมาเลย มี balance เหรอ อุ้ยไม่โดน เอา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 เดี๋ยวไว้ วิ่งมาทำไมเนี่ย อ่าเรียบร้อยวิ่งมาทำไมเนี่ยเพื่อนโอ้ โอ้สวยละ โอ้โหตัวกระพริบด้วย เหมือนจะ add-on จัดจัดเต็มนะ โอ้เฟดแล้วโอ้โหถูกด้วย ตาย โอ้ตายยังไม่ติดกดไม่ทัน อุ้มมา โอ้โหถ้าเพื่อนมีไฟฉายนะแบบนั้น ส่องพอดีเลยเอ้ยไม่โดน ล่อมันเพื่อนล่อโอ้โหเขาปล่อยวะเขาปล่อยวางเหรอเพื่อน ระวังนะ สวยแล้วครับไม้ตรงนั้นโดนล้มไปแล้ว เพื่อนก็โดนไล่ สวย ผมมารอโอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคน เหมือนจะเฝ้านะ โอ้เฝ้าเลยเหรอ วิอยู่ไหนวะ โอ้เฝ้าเลยว่ะ อะไรกันนะครับเนี่ยเครื่องเหลือตั้งเยอะ โอ้ดูดิเดินไล่ไปเลยอ่ะ โอ้ อ๋อเจอเพื่อน อ่ะไล่กูยังไง เพื่อนเพื่อนดึงเปล่าเพื่อน โอ้กลับกลับ อือเฮ้ยเพื่อนดึงแล้วว่ะ โอ้ไม่ได้ ไม่ได้ครับอย่างนี้ไม่ได้ เหมือนเขาจะเฝ้าเอาชัวร์ นะโซนๆดู โอ้เรียบร้อย อุ้ม โอ้ ตายอ่ะโอเคโอ้ เหี้ยเกือบตายยากไม่ทันเมื่อกี้ โอ้ล้มสองว่ะสวยจัด สวน โอ้โหเฟดมาตรงที่เดิม สวยแล้วครับ เจ็ดสิบเก้าไปก่อนแล้วกันเออ เออโอ้ แล้วก็มีดีอยู่เหมือนกันนี่ว่า สองเพื่อน โอ้เดี๋ยวไว้หยุดสองเดี๋ยวไว้ เหมือนเดี๋ยวไว้จะหยุดโอ้เรียบร้อย เดี๋ยวไว้อยู่ไม่ไปเล่นที่อื่นมาเพื่อน ช่วยไงน้อดีเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าอุ้มเดี๋ยวไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้ตายยังวะเพื่อน โอ้เรียบร้อย โอเคเพื่อนช่วย เดี๋ยวไว้ เหมือนตอนนั้นจะโอเคหลุดเฟสสองมาแล้วตอนนั้นตอนที่เขาเฝ้า โอ้ถ้าเขาไม่เฝ้าเราพอได้ เอ้ยตามกูปะเนี่ย เรียบร้อยครับตายยากไม่มี น่าจะล้มแล้วเพื่อน เจ็ดสิบแปดโอ้โหไม่ได้วะ เพื่อนมันไปนะเว้ย ไปกลับโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยสายหน้าว่ะเอาว่ะเอาเรื่องว่ะมีการสายหน้าให้ทีนึง โอ้เฟดไล่ตูดมาเลยครับ โอเค ทางไหน เดิน moonwalk มาด้วยวะ ปึ๊บ ตาย โอ้โห ผมกดไปแล้ว ตายยาก เอ้ยมายักหน้าไปทีหนึ่งว่ะ เอาเรื่องว่ะ สวยเพื่อน โอ้โห คอเด็ดมาช่วย สามครั้งก็เนี่ย สี่ครั้งก็เนี่ย สามครั้งดิ โอเค ผมต้องไปช่วยลุงบินนะครับ ลุงบินล้มตอนเนี้ย โอเค ไปลุงบินฉีกออกไป มันต้องกลับมาแน่ครับ ต้องกลับมาแน่ เพราะว่าคอเด็ดเราโดนแขวนไปแล้ว เอ้ย หลอกกระโดดไป สวย หลอกไปอีกทีนึง สวย <laughs> ยังไง โอ้โห มีการ moonwalk โอ้ทันไหมเนี่ย ชิบหายแล้ว ไม้ตรงนี้ถูกล้มไปแล้วครับ กระโดดก่อนแล้วกัน อู้โอ้ยแต่ยักษ์ลั่นเหี้ยเขินเลย <laughs> เหี้ยแต่ยักษ์ลั่นไม่เขินเลย โอเค โอ้โห ไม่มีใครรอดแล้วเกมนี้ เดี๋ยวเราไปต่ออีกเกมหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ เพื่อความมันของเรานะ อ่า คลิปนี้ผมว่าจะเอาให้แบบสัก สิบห้า นาทีขึ้นนะครับ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า โอเค เปิดมาเพื่อนก็โดนแขวนอีกแล้ว <laughs> เหมือนตาเมื่อกี้เลย ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะ อ่า เหมือนจะไล่เพื่อน เฮ้ย มาแล้ววะ เพื่อน ถอยไป กูลากกันมาเพื่อน ขอโทษ โอ้ย ไม่โดน เออ ไม่โดนว่ะ เมคเอาว่ะ เมคเอาเรื่องว่ะ ไม่ใช่คอเด็ดดิ เมคดิ เออ โดนหวดไปทีนึง โดนหวดไปทีนึงเพื่อน สนใจเราเปล่า เอ้ย เอาว่ะ เขาสนใจผมว่ะ เริ่มจะสนใจผม ตอนนี้เหลือหนึ่งเครื่องครับ หนึ่งเครื่อง ไม่รู้ว่าฆาตกรจะทำยังไงนะ จะไล่ผมหรือเปล่า ตอนยกเลื่อยมาครับ วิ่งเลื่อยมาแล้วด้วย ผมไม่ล้มมาครับ ตอนนี้ผมจะหลอกนะครับ หลอกปุ๊บ แล้วก็ โอ้ย ไอ้เหี้ยแบบหันหน้าจอแบบฟุบฟับเลยเมื่อกี้อะ โอเค เหมือนจะตามไม่หยุดแต่ผมกระโดดหน้าต่างอีกครั้งครับ ผมจะลากแบบยาวๆเลยนะ ลากกลับไปแมสนู้นครับ มา safe zone ครับ ไม่ไล่แล้วครับผม น่าจะเจอเพื่อน น่าจะเจอคนที่ตรงสเปคมากกว่า เรียบร้อยครับเพื่อนเราสวย อะไรเพื่อน อะไร <laughs> ย่อย่อให้ทีนึง โอ้ชิบหายอุ้มมาโอเคเดี๋ยวให้เจนไปช่วยเสานู้นครับไม่เห็นหรอกมั้งเนาะ ตุ้ยตูดโผล่ไอ้สัตว์โอ้ยไม่เห็นก็เหี้ยนะ <laughs> ไม่ตามว่ะ อุ้มได้เหรอวะ ยกเลยแล้วกัน เฮ้ยข้างหลัง โอ้โหดีนั้นไม่หันมาตีผมอะ ตายยากก่อนเลยตายยากลั่นอีกเลย เหี้ยตายยากลั่น มันมาเพื่อน โอ้ยชิบหายแล้ว เม็ก เออหมุนไปดิ สวยเพื่อนเข้าแมสได้ครับเดี๋ยวผมออกไปรอข้างนอกแล้วกัน เดี๋ยวมันเจอ โอเคเพื่อนวน เอ้ยใจร้อนไปเพื่อน เอ้ยไม่โดน ยังไงครับเม็ก จะพับหรือเปล่า โอ้โหไม่พับพับ อุ้ยหลอกกระโดดหน้าต่างครับเม็กหรือว่าเจ็ดสิบสองอันนี้ไม่รู้น่าจะเจ็ดสิบสอง ปุ่มเปล่าเพื่อนโอ้แล้วหันหน้าเข้าไม้ส่องไปทีนึงแตก <laughs> ให้หยอกหยอก โอเคไปช่วยเพื่อน เหมือนจะช่วยยากอยู่นะหย่อยเฝ้าเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยโอ้โหอย่าบังดิ โอ้โหสวยแล้วครับ อุ้ยติด ได้เพื่อน โอ้โหไม่ได้วะ เออตีอะไรอะ อุ้ม โอ้โหสองหูไม่ได้ครับ เขาเขาให้สองตาครับไม่ใช่สองหูครับ ไปสองหูเขาทำไม เหมือนจะเจอผมด้วยชิบหายแล้วครับ สวยแล้วครับจังหวะนี้ผมต้องกระโดดเข้าบ้านเล็กให้ได้ ฮึบ เอ้ยเพื่อนใจเย็น เอ้ยใจเย็น ยังไงข้ามเปล่าถ้าข้ามนี่โดนโดนขังนะ ไม่ข้ามอ่ะมายืนดูเฉยๆครับมายืนมายืนดูหน้าดูตาว่าสองเก้าเก้า เอ็กซ์ เป็นหน้าตายังไง เออโอ้โหชิดแค่แบบ double kill เลยว่ะ อุ้มเปล่าอุ้มดิอุ้มเออ ไฟฉายกดไม่ไป โอ้ขอโทษนะเพื่อน ไฟฉายกดไม่ไปแกตัวแกตัวอันนี้กดเอ้า เอ้าเหี้ยไฟฉายส่องกลับหลัง <laughs> มาดิเพื่อน เออสวย เพื่อนอุ้มนะครับ เออ มุด อุ้ย อ้าว อะไรกันครับเนี่ย หายากไปแล้วตัวมันพุ่งแล้วเอ้ยเพื่อน โอ้โหเพื่อนมึงจะ เพื่อนเพื่อนไม่ได้ติ๊กไฟฉายเลยเจน สวยเลยครับ บล็อกไว้บล็อกไว้บล็อก เฮ้ยยังไงยังไงมองไม่เห็นเสาครับน่าจะทิ้ง นะครับน่าจะมองไม่เห็นเสาเลยนะน่าน่าน่าจะมองไม่เห็นเสาครับเลยทิ้ง ผมพูดอะไรของผมวะ ลิ้นพันกันไปหมดแล้ว โอเคมันจะออกได้ครับถ้าอุ้มนี่ก็หลุดเหมือนเดิมเพื่อนโอ้ทำไมไม่วิ่งเข้าประตูวะ เอ้ยเจ็ดสิบสองไปวะเอาเรื่องว่ะเพื่อน สุดยอดเฮลมีเฮลมี เฮลมีว่ายังไงครับ โอเค อีกประตูหนึ่งน่าจะเปิดแล้วครับน่าจะออกได้นะ ให้ผมออกเลยแล้วกัน อุ้มหรือเปล่าเพื่อน เฮ้ยเอาวะวิ่งมาล่อวะ โอเคน่าจะออกได้นะครับเพื่อน โอ้เหนื่อยจัด